ที่ทางหมอปิยนุชกำหนดไว้เนาะ
หลวงพ่อขอโอกาส
อ้าวถ้าเราพร้อมแล้วก็ขอโอกาส ที่จะทำวัด ขอเข้ามา องค์หลวงปู่สมหมาย เพราะเท่าที่เรามาเกี่ยวข้อง ทั้งอดีตและปัจจุบัน ทั้งต่อหน้าและลับหลังอยู่กับหลวงปู่นั้น เราอาจจะมีสิ่งใดก็ตามที่อาจจะประมาทพลาดพลั้ง ได้ล่วงเกินองค์หลวงปู่ไปแล้ว ทั้งโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามทั้งได้รู้อยู่หรือไม่รู้อยู่ก็ตาม ทั้งต่อหน้าหรือลับหลังก็ตามเราขอรวบรวมกรรมทั้งหลายเหล่านั้น มาขอเข้ามา ต่อองค์หลวงปู่เพื่อ จะได้ระมัดระวังสำรวม ในกายวาจาใจของเราสืบต่อไป แต่ด้วยความเมตตาขององค์หลวงปู่ ที่ท่านมีต่อศิษยานุศิษย์อย่างไม่ได้จืดจางเลยนั้น ก็เชื่อมั่นว่าองค์หลวงปู่ท่านคงอดโทษทั้งหลายเหล่านั้นให้แก่พวกเรา แล้วก็เชื่อมั่นว่าเมื่อพวกเราได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อองค์หลวงปู่ ด้วยการน้อมนำเอา ธรรมะทั้งหลายที่องค์หลวงปู่ได้ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้แก่พวกเราได้ประสบพบเห็น หรือได้แสดงธรรมให้แก่พวกเราได้ฟังได้จดจำธรรมทั้งหลายเหล่านั้น แล้วน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเป็นการบูชาองค์หลวงปู่ เชื่อเถอะว่าองค์หลวงปู่ย่อมมีความปลื้มปิติภูมิใจที่มีพวกเราเป็นศิษยานุศิษย์และท่านย่อมอำนวยอวยชัยให้พวกเราประสบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้ามั่นคงในการดำเนินชีวิตและมีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าที่ประกาศสอนโลกไว้อย่างสมบูรณ์ยิ่งนั้น จนถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเราจะสวมรวมกายวาจาใจของเรารวมมาเป็นหนึ่ง เพื่อขอเข้ามาแสดงออกถึงความเคารพถึงความอ่อนน้อม ที่มีต่อองค์หลวงปู่กันต่อไป นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มหาเท
เรปมาเนนะ ดวารตเยนะกตัง สัมบังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเนนะ ดวาร ตเยนะกตัง สัมบังอปราทังขมตุโนภันเต มหาเถเรปมาเนนะ ดาวารตเยนะกตัง สัมบังอปราทังขมตุโนภันเต
ขอโอกาส ต่อองค์หลวงปู่สมหมาย พวกเกล้ากับผม ทั้งหลายทั้งคฤหัสถ์และฆราวาสตลอดจนภิกษุสามเณรทั้งหลาย ได้หากแม้มีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันใดที่ได้เคยประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินองค์หลวงปู่ไปแล้ว ทั้งในอดีตหรือปัจจุบันก็ตาม ทั้งต่อหน้าหรือลับหลังก็ตามทั้งได้รู้อยู่หรือไม่รู้อยู่ก็ตาม หวังว่าขอโอกาสให้หลวงปู่ได้เมตตาอโหสิกรรมทั้งหลายเหล่านั้นให้แก่พวกเกล้ากับผม คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายด้วย และด้วยบุญบารมีที่องค์หลวงปู่ได้ประพฤติปฏิบัติมาอย่างสมบูรณ์ยิ่งนั้น ขอจงได้อำนวยอวยชัย ให้คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงในการดำเนินชีวิต แต่การประพฤติปฏิบัติธรรมก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้ามั่นคง ในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์โดยเร็วพลัน หากแม้คณะศิษยานุศิษย์เนี่ยได้ตั้งจิตเจตนาปรารถนาสิ่งใดไว้แล้วที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอบารมีขององค์หลวงปู่จงหนุนส่งให้ความปรารถนาทั้งหลายเหล่านั้นของคณะศิษยานุศิษย์นั้น จงสำเร็จจงสำเร็จและจงสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธ
กราบพร้อมกันกราบ
ุ จากนั้นก็จะได้ ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานสักหน่อย อันนี้เกิดความงาม ครูบาอาจารย์พระมหาเถระก็เรียกว่าสังฆโสพล ผู้ยังความงามยังคณะสงฆ์ให้เกิดความงามหรือหมู่คณะ ผู้ยังหมู่คณะให้เกิดความงามในกิจกรรมต่างๆซึ่งนำโดยหลวงปู่ดำหลวงปู่เข็ม หลวงพ่อสุธรรมเป็นอาทิ พวกเราได้เห็นแล้วก็เกิดความ ศรัทธาและปสาทะก็ยิ่งยิ่งขึ้นไปครูบาอาจารย์ท่านมีความเคารพซึ่งกันและกัน ในส่วนของญาติโยมชาวบ้านก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ ในสังคมองค์กรหน่วยงานได้เลย เอาพิธีกรนำ
ครับ
กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ให้ ชื่นใจ สมใจที่พวกเราได้ตั้งใจมา
ขอทุกท่าน ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ได้โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย และอุทิศส่วนกุศลนี้ ไปยังมารดาบิดา คุณครูอาจารย์ ญาติสายโลหิต ปิยชนทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย สิ้นกาลละนานเทิน
สาธ
สาธุุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคพันเตสังโฆชานาตุอายังปฐมภาโกเทรัสสะปาปุนาติอาวาเซซาภากาอัมหากังปาปุนันตุภิกขุจะสมเนราจะกหัตถาจะยะธาสุขังปิริภุญชันตุ
สาธุ
พากันตั้งใจรับพรตั้งใจรับพรคณะสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา
สัพพิ
ติ
ติโย
โย
วิวั
วิวัชชั
ชชันตุส
นตุสัมภะโร
ัง โค
โค
วินั
วินั
ส
ส
ตุมาเตภวัตวันต
ต
รายโย
รายโย สุขี
สุขี ทิ
ที
ง
ขายโย
โยโกภวะ
ปิวั
พิวันธนาสิ
ฒนาสิ ริ
ริส
ส
นิ
นิจ
จัั
งวุธา
งวุ ธาปัจจ
ป จา
ยโน
ปัจจายตา
จั นตารโธรรม
รอยธร รม
วั
วัฏ
ฏันติอายุวันโน
วันโด
สุขั
สุขั
ง
ง
ภารัง
Ayañca kho
dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
Ratanattayānubhāvena
ratanattayatejasā, dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Sādhu bhante, sādhu bhante, sādhu bhante.
โยมหันหน้ามาทางพระรัตนตรัยเลย กราบบูชาพระรัตนตรัยให้เสร็จเรียบร้อยเลยโยม เดี๋ยวเราจะได้ถวายอาหารนะ จะได้เป็นเสร็จพิธีของสงฆ์ไปนะ ต่อไปก็เอาพร้อมกัน โยมกราบบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันเลย
Iminā sakkārena.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ต่อไปญาติโยมทั้งหลายก็อยู่ด้วยความสงบเนาะอยู่ด้วยความสงบแล้วก็เดี๋ยวจากหลังจากถวายอาหารแล้วสุดท้ายก็ลำเลียงอาหารออกไปข้างนอกเราอยู่ด้วยความสงบเงียบๆดูแล้วดีดูแล้วงามเหมาะสมกับเป็นงานบุญเนาะ โยม จัดอาหารถวายเป็นชุด